สวัสดีครับ เพื่อนๆนะครับอันนี้ก็จะ นำมาดูวิธีการ ตีผังนะครับ จะเป็นแบบสร้างบ้านหรือว่าโรงจอดรถนะครับอันนี้ผมจะทำเป็น โรง จอดซ่อมรถนะครับโรงซ่อมเล็กๆนะครับอันนี้ใช้ ขนาด 7.5 คูณ 3 เมตรนะครับ7 เมตร 50 คูณ 3 เมตรก็แบ่งเป็น2ห้องนะครับห้องหนึ่ง4 เมตรกับอีกห้องหนึ่ง3 เมตร 50เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอน การตีผังนะครับ อันนี้ผมทำกับช่าง ที่เขา รับทำอยู่นะครับเป็นแบบช่างตามบ้านๆนะครับ อันนี้จ้างแกมาช่วยดูช่วยทำผมก็ช่วยแกจับนะครับ ทำกันอยู่นะครับตอนนี้ก็ เราอันดับแรกนะครับก็ตอกหลัก นะครับตอกหลักตัวนี้คือหลักตัวนี้ก่อนนะครับ ให้เป็นกรอบสี่เหลี่ยมผืนผ้า อย่างนี้นะครับตามรูปแบบที่เราจะตั้งนะครับพอตอกหลักเสร็จทั้งหมดทีนี้ก็ ถ่ายระดับนะครับทำการถ่ายระดับ โดยใช้ สายยางนะครับสายน้ำสายยางนะครับวัดระดับก็คือ เราจะกำหนดที่หลักแรกขึ้นมานะครับอันนี้วัดจากพื้นดิน นะครับก็วัดจากพื้นมาประมาณแล้วแต่เรานะครับ60 50 เซน70 เซนแล้วแต่นะครับไล่แล้วก็ขีดเอาตัวนี้เป็นหลักเป็นเกณฑ์ ทีนี้เราก็ไล่ถ่ายไปทุกเสาทุกหลักนะครับทั้งหมดมี6หลักนะครับ คือมีมุมนู้น มุมนู้นนะครับพอได้แล้วเราก็ขีด ระดับมันจะเท่ากันนะครับคือนี่เห็นไหมครับสีแดงๆ ตรงนี้คือเป็นระดับเราก็ขีด พอเราได้ทั้งหมดนะครับ อันดับต่อไปนะครับก็คือตีกรอบนะครับโดยเรา อาจจะใช้เป็นเหล็กก็ได้นะครับหรือเป็นเศษไม้ที่ ไม้กระดานนะครับอย่างเงี้ย ตอนนี้ผมใช้ไม้กระดานนะครับ มาตี ให้มันอยู่ใน ตรงเส้นระดับนะครับเห็นไหมครับมัน ก็ไล่ไปตีมุมนู้นประกบ คือมันจะอยู่ตรงระดับทั้งหมดนะครับ อันนี้คือการ ตีผังพอเสร็จแล้วพอตีผังเสร็จแล้วก็ ทำการแบ่งห้องนะครับ ก็คือถ้าเราจะให้หน้าเสา อันนี้นะครับเห็นไหมครับนี่คือสมมุตินะครับอันนี้หน้าเสาแต่ตอนนี้คือเอาตอนที่ยังไม่ตั้งนะครับ ถ้าเราจะเอาหน้าเสาเราก็กำหนด ตรงนี้ให้เป็นหน้าเสา แล้วเราก็ ตีตะปูไว้นะครับเราก็ดึงเชือกตรงนี้ไปตรงปลายโน้นครับ ตรงปลายตรงโน้นเหมือนกัน ตรงนี้จับ มาถึงตรงนี้จะจับไว้ก่อนยังไม่ต้องนะครับยังไม่ต้องตีตะปู ทีนี้เราก็มาดูฉากตรงนี้นะครับ เส้นแรกแหละครับเส้นแรกที่เราดึงไป เราก็มาจับฉากโดยใช้ ฉาก แทงเข้าตรงนี้นะครับเห็นไหมครับมันจะได้ฉากไม้กระดานตัวนี้ ดูให้ได้ฉากเป็นฉากนะครับตรงนี้ ทีนี้พอได้ฉากตรงไหนเราถึงค่อยไปยึดตะปู ตรงมุมนู้นนะครับ อันนี้คือหน้าเสา สีนี้เสร็จแล้ว เราก็ จะ จุดเริ่มนะครับจุดเริ่มคือ ตรง อีกเส้นหนึ่งนะครับก็เป็นเส้นต่อไปก็คือ เราวัด เรา จุดเริ่มเหมือนกันนะครับจุดเริ่มเสาเส้นนี้ เราก็กำหนดเอา มันจะได้ ทีนี้ก็ จับฉากเส้น ตรงนี้นะครับจับฉากตรงนี้ มันจะไปตรง มุมนู้นนะครับคือให้มันได้ฉากทีนี้เส้นมันก็จะตัดกันพอดี นะครับเส้นมันจะตัดกันพอดี ทีนี้ว่า อันดับต่อไป เราก็ เอาระดับความยาวที่4 เมตรนะครับคือเรา จะวัดจากตรงนี้นะครับมาคือนี่คือวัดแบ่งห้องนะครับ มาดึงตลับเมตรมา เส้นนี้นะครับมันจะเป็น4 เมตร เป็นเส้นนี้นะครับเส้นนี้ตัวที จะเป็นเส้นนี้4 เมตร แต่เสากลางนะครับพอตอนวางเสาลงเราจะแบ่งครึ่ง ก็คือเราจะต้อง ขยับมาอีก2 นิ้วคือเพื่อที่จะแบ่งเสากลางให้มันกึ่งเป็นกึ่งกลาง นะครับ คือจะวัดมา2 นิ้วอันนี้เสาหน้า4ก็วัดแบ่งครึ่งก็เป็น2 นิ้ว2 นิ้วก็คือต้องขยับมา จริงๆแล้วเส้นมันจะอยู่ตรงนี้แหละครับ ทีนี้ พอแบ่งห้องนะครับอันนี้วัดจากตรงนี้ไป4 เมตรไปตรงนั้นอีก3 เมตร 50มันก็จะเป็น2 ห้องเป็น7 เมตร 50ส่วนระดับ แนวเสานะครับมันก็จะได้ฉากมันก็จะเป็นฉาก เราดึงไปทางนู้นแล้วก็หาฉากนะครับมันก็จะเป็นฉากเลย คือมันจะเป็น เส้นตัดกันตรงไหนที่เป็นเส้นตัดกัน นะครับ ตรงนั้นอาจจะเป็นขอบเสาเห็นไหมครับอันนี้มันจะเป็นขอบเสานะครับเห็นเส้นไหมครับ ทุกต้นครับก็จะประมาณนี้ อันนี้ผมก็ทำแบบ ง่ายๆนะครับไม่มีอะไรทีนี้ ตรง ของผมนี่มันใช้เสา ยาว3เมตร50นะครับ ฝังขุดหลุมลึกลงไป50เซนนะครับ ก็จะได้เสา เหลือความสูง3เมตรนะครับ ทีนี้ ตรงความลึก ของเสา เราขุดหลุมแล้วก็เอาตลับเมตรนะครับวัดดูก่อนเบื้องต้น50เซนลงไป แต่ตอนที่เราจะเอาเสาลงนะครับ เรามาดูเช็คโดยการเอาตลับเมตรนะครับเช็คเสาอีกทีความลึกของเสา ก็คือเราจะใช้เส้นตรงนี้ครับ เป็นตัวกำหนด แทงตลับเมตรลงไป ที่หลุมนะครับก้นหลุม ตรงนี้ เอาใช้ต้นใดต้นหนึ่งเป็นเกณฑ์นะครับ ถ้ามันไม่เท่าก็เราก็ใช้ดินหรืออะไรเงี้ยใส่ถมพื้นมัน คือปรับพื้นให้เท่ากันมันจะเท่ากันเท่าเส้นทั้งหมดแล้วครับ เป็นเส้นระดับ ครับ ทีนี้ก็ประมาณนี้ทีนี้ก็เอาเสาลงได้เลยพอเอาเสาลงแล้วเราก็ จับระดับน้ำนะครับทาบตรงนี้ อันนี้คือจับได้แล้วตั้งได้แล้วนะครับทาบตรงนี้พอได้ปุ๊บก็ ค้ำยันนะครับค้ำยันไว้ทุกต้นเลยเห็นไหมครับ จะทำการค้ำยันไว้ทุกต้น ทีนี้ก็ เทปูนใส่ได้เลยนะครับพอเทปูนใส่ รอบๆเสา เราก็ถมดินเข้าไปมันก็จะช่วย ค้ำให้เสาตึงขึ้นแทนตัวนี้ครับทิ้งไว้สักคืนพรุ่งนี้เช้าอะไรเงี้ยก็ สามารถขึ้นโครงหลังคาต่อได้เลย ตรงนี้เสามันเป็นเสาเท่ากันนะผมขุดหลุมเท่ากันก็คือจะต้อง ตัวนี้ผมจะทำแบบไม่มีตัวรัดคอเสา นะครับจะใช้วิธีวางพาดนะครับเป็นโรงแบบจอดรถเพิงมาแหงน แบบกระท่อมไปนาอะไรเงี้ยนะครับคือ ข้างบนจะทุบหัวเสาออกสกัดออกนะครับ แล้วแต่เราจะเอาแล้วครับเอาสูง ไม่เท่ากันเอาให้มันเอียงประมาณไหนอย่างเงี้ยเราก็เอียงลงเอาสกัดออกเอานะครับ ก็ประมาณนี้นะครับวิธีการ ตีผังนะครับตีผังสร้าง บ้านสร้างโรงจอดรถอะไรประมาณนี้ นะครับลองฝึกทำเอง ได้นะครับ หรือจะให้ดีมีผู้ช่วย หาช่างจริงที่ก็ทำเป็นนะครับมา พาทำสักคนนึงอะไรนี้ก็มันก็จะช่วยเราเซฟได้นะครับ ครับประมาณนี้แต่ก็เราก็ต้องมีทักษะในการทำมีอ่านตลับเมตรเป็นอะไรเงี้ยศึกษาเอานะครับเป็นพื้นฐาน นะครับก็ช่วยประหยัดงบได้เยอะนะครับ ถ้าเราให้เขาเหมาทุกขั้นตอนนี้มัน ก็หลายบาทอยู่นะครับ เราก็ทำเองได้ก็ถือว่า Save ต้นทุนลงไป ที่เหลือก็ขยับต่อไปก็ขึ้นหลังคาขึ้นโครง หลังคาก็วางจันทันวางแป ก็มุงได้เลยประมาณนี้ครับการวาง ตีผังตั้งเสา ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับชอบก็กดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับ ทางช่องได้เลยก็ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ